ตั้งแต่ท่านชนอายุเข้ามา
สวัสดีครับ ก็เจอกันอีกแล้วเนาะกับไอ้ฟันหลอเนี่ย <laughs> เบื่อหน้ามันหรือยัง <laughs> พี่แป๊กก็เบื่อหน้ามันแล้วเนี่ยนะครับ นะจบ เล่มนี้ตบให้ฟันร่วงเลยนะ <laughs> ตบไอ้นี่นะไม่ใช่ตบพี่แป๊กนะนะครับ ก็มาดูกันต่อฮะฟิสิกส์ฟิสิกส์ม.ต้นนะครับ เล่มหนึ่งนะครับ ตอนนี้อยู่ในเรื่องของตำแหน่งของวัตถุนะครับ แล้วก็ไปอยู่ที่เรื่องกราฟนะครับ กราฟก็จะมีกราฟระยะทางกับเวลา แล้วก็กราฟความเร็วกับเวลาเนาะ ทีนี้ไอ้เรื่องพวกนี้บางทีมันต้องฟังซ้ำๆหลายๆรอบคำว่าซ้ำๆไม่ใช่ว่ากลับมาฟังคลิปเดิมนะ คือทำโจทย์ซ้ำไปซ้ำมานะครับ มันถึงจะมันถึงจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ พวกวิชาคำนวณเนี่ย ไม่ไม่สามารถฟังทีเดียวแล้วก็ไม่ต้องทำโจทย์แล้วมันเข้าใจเลยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ มันต้องทำโจทย์ไปเรื่อยๆ แล้วโจทย์พวกนี้จะสร้างความเข้าใจให้เราเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็มาดูต่อเลยแล้วกันนะครับ บางคนบอกพูดเร็วๆอย่าโม้มากนะฮะ ได้ครับจัดให้ฮะ เปิดมานะฮะที่ สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า ครับ เกี่ยวกับกราฟอีกแล้วครับท่าน นะครับ ขีดเส้นใต้ตัวควายควายครับ หน้า สี่สิบเก้า คำว่า กราฟความเร็วกับเวลาครับ กราฟออกไม่ใช่ไม้นี่ <laughs> กราฟความเร็วกับเวลานะครับนะฮะขีดเส้นใต้หน่อยหน้า สี่สิบเก้า นะครับ กราฟความเร็วกับเวลาเนี่ยเขาเรียกว่ากราฟ เอส ที ใช่ไหมฮะ กราฟ เอส ที โทษทีโทษทีกราฟ วี ที นะครับ ความเร็วกับเวลา พื้นที่ใต้กราฟคือระยะทางอันนี้ต้องจำให้แม่นเลยนะครับ ทีนี้ไปดูแล้วกันว่าเขาถามอะไรครับ เขาถามอะไรครับ ตัวนี้จดให้เสร็จนะครับ เขาถามอะไรมาดูครับ โอ้ถามเยอะแยะเลย ถามตั้งสามอย่างเนี่ย แต่พี่แป๊ก ไม่ตอบคำถามก่อน พี่แป๊กไปดูสิ่งที่เราจะได้จากกราฟก่อนนะครับ ว่าเราจะได้อะไรจากกราฟบ้าง นะครับ กราฟ วี ที เนี่ย ข้อมูลสำคัญในกราฟ วี ที เนี่ยคือพื้นที่ด้านล่าง หรือที่เราเรียกว่าพื้นที่ใต้กราฟนะครับ พื้นที่ใต้กราฟเนี่ยจะเป็นข้อมูลที่สำคัญในกราฟประเภทนี้ นะครับ พื้นที่ใต้กราฟคืออะไรพี่แป๊กก็คือพื้นที่ที่มันเกิดจากกราฟนะครับ เช่นอันนี้ครับพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูด้านบน อันนี้คือพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูด้านล่าง ตัวเลขพวกนี้ครูแป๊กขอใส่เพิ่มนิดนึงนะ พอดีภาพมันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่กับต้นฉบับก็เลยปรับนิดนึงนะครับ เราก็เอากราฟตัวนี้มาหาพื้นที่ครับ เพราะพื้นที่จะเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์ก็คือระยะทางของการเคลื่อนที่นะครับ พี่แป๊กเอาข้างบนเนี่ยมาใส่สูตรสี่เหลี่ยมคางหมู ปึ๊บมสามแล้วนะมสองมสามกันแล้วนะ คงไม่ต้องบอกว่าสี่เหลี่ยมคางบาร์บีนี่คางหมูนะครับ คือสูตรอะไรนะฮะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกคู่ขนานคูณสูงนะครับ ด้านล่างก็ไปหาพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูตรงนี้มา เศษหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกคู่ขนานคูณสูงนะครับ ตรงนี้เลขห้านะครับ ได้พื้นที่มาได้สิบหกกับยี่สิบ สิบหกคืออะไรพี่แป๊กสิบหกคือพื้นที่ข้างบน ยี่สิบคือพื้นที่ข้างล่าง ถามว่าแล้วมันจะสะท้อนภาพการเคลื่อนที่แบบไหนพี่แป๊กง่ายนิดเดียวครับ สิบหก เมตรภายในหกวิเออหกวิมาจากไหนพี่แป๊กนี่ฮะจุดตรงนี้ จุดตรงนี้ฮะ จุดตรงนี้จะเป็นตัวบอกว่า ระยะทางวิ่งไปได้เท่าไหร่ในเวลาเท่าไหร่ดูดูแกนเวลาตรงนี้นะครับ นี่ฮะ ว่าจากการหาพื้นที่เนี่ยจะได้ว่า สิบหกเนี่ยคือด้านบนด้านบนคือขาไปครับขาไป ขาไปได้สิบหกเมตรภายในหกวิ พอขากลับก็จากหกไปสิบสองก็อีกหกวิแต่ขากลับพื้นที่มันยี่สิบแปลว่ามันกลับเลยจุดเดิมไปอีกนะครับย้อนกลับแล้วเลยไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าระยะทางเท่าไหร่ ระยะทางก็คือไปสิบหกกับยี่สิบรวมกันเป็นสามสิบหกแต่การกระจัดนี่เขาไม่ได้วัด ว่าเคลื่อนที่จริงเท่าไหร่นะครับการกระจัดเนี่ยเขาเรียกระยะวัดจากต้นไปปลาย ซึ่งปกติคุณแม่เคยบอกแล้วว่าถ้าอะไรกลับมาที่เดิมเนี่ยการกระจัดจะเป็นศูนย์ถูกไหม แสดงว่าถ้าลูกมาเดินเดินตึ๊ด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 แล้วเลี้ยวกลับมาถึงตรงเนี้ย ตรงเนี้ยการกระจัดเป็นศูนย์แต่นี่ลูกต่อไปอีกจนครบยี่สิบแปลว่าเลยเลยจุดเดิมไปอีกสี่ นั้นถ้าเมื่อไหร่การเคลื่อนที่ย้อนกลับแล้วเลยที่เดิมการกระจัดจะติดลบครับ ติดลบ แล้วถามว่าติดลบเท่าไหร่พี่แป๊กก็ส่วนต่างนะครับต่างกันเท่าไหร่ก็ติดลบเท่านั้น นะครับสรุปแล้วข้อนี้ระยะทางสามสิบหกการกระจัดลบสี่นะครับ นี่คือการเคลื่อนที่ของวัตถุตัวนี้ตามกราฟที่ให้มาคือกราฟ วี ที เอาละ อีกตัวหนึ่งไปเอาไปดูคำถามก่อนแล้วกันนะครับตรงนี้จดเสร็จนะจดไม่เสร็จพอสเอานะครับ อีกตัวหนึ่ง ไปดูคำถามก่อนถามอะไรบ้าง นะครับถามอะไรบ้าง เขาถามว่าการกระจัดเท่ากับสามสิบสองผิดครับ เราก็เห็นอยู่ว่าการกระจัดไม่ใช่สามสิบสองใช่ไหมฮะ การกระจัดเท่าไหร่ครับ การกระจัดลบสี่เพราะนั้นข้อนี้ผิด นะครับ วัตถุ เคลื่อนที่ในทางตรงข้ามแปลว่าเลี้ยวกลับครับ เลี้ยวกลับ ตอนผ่านไปแล้วหกวิจุดถูกต้องครับ เพราะจุดตรงนี้จะเป็นตัวบอกว่าวัตถุเริ่มเลี้ยวกลับเมื่อไหร่ นะครับก็ถูกแล้ว ข้อ C ความเร่ง ความเร่งตอนเวลาหนึ่งวิ เท่ากับสองอ่ะมาดูความเร่งอยู่ตรงไหนครับ ความเร่งเนี่ยจะมีสูตรว่าอะไรจำได้ไหมเขาสนใจที่หนึ่งวินะ ความเร่งจะมีสูตรว่า v ลบ u หาร t ครับนี่ฮะ นี่ฮะข้อ C ความเร่งมีสูตรว่า v ลบ u หาร t v คืออะไรความเร็วตอนหลัง ก็คือสอง u คือความเร็วตอนแรกก็คือหนึ่ง เวลาที่ใช้ศูนย์ถึงหนึ่งก็คือหนึ่งหารกันได้สองเมตรต่อวินาทีกำลังสองตัวนี้เป็นหน่วยของความเร่งนะครับถามว่าทำไมคิดแค่หนึ่งพี่แป๊กก็เขาสนใจตอนหนึ่งวิ ก็เลยตัดมาแค่ตอนหนึ่งวินะครับนี่คือสูตรความเร่งอันนี้ก็ต้องจำนะครับสูตรความเร่งนี้ก็ต้องจำเหมือนกัน นะครับข้อ ข้อนี้ก็ถูก นะครับ สรุปแล้วนะครับถูกสองอันฮะ ถูกสองข้อคือ B และ C ฮะ โอเคนะครับ โอเคนะฮะ อ่าอันนี้เขาเรียกว่ากราฟ วี ที โอเคไหมครับกราฟ วี ที เนาะ โอเคนะจดไม่ทันก็ pause เอานะครับจดไม่ทันก็ pause เอาเนาะ นะครับเอาละดูหน้าถัดไป หน้าถัดไปหน้าห้าสิบเฉลยแล้วนะครับเฉลยแล้ว ดูหน้าห้าสิบเอ็ดครับ ห้าสิบเอ็ดขีดเส้นใต้คำนี้ครับตัวควายควายฮะ ขีดเส้นใต้ตัวควายควาย นะครับ ลืมเปิดแอร์ฮะว่าแล้วทำไมร้อนจัง ตัวดำเลยดูนี่ฮะ เขาถามว่ากราฟข้อใดความเร็วความเร็วเพิ่มขึ้นด้วยอัตราคงที่แปลเป็นภาษามนุษย์ง่ายๆคือกราฟข้อใดกราฟ V คงที่ V คือความเร็วนะครับกราฟไหนที่เรียกว่าความเร็วคงที่อันนี้โคตรสำคัญเลยครับ ตรงนี้ขีดเส้นใต้และเขียนไว้นะครับลูกต้องจำตรงนี้ให้ได้ครับกราฟความเร็วคงที่มีสามแบบ ขึ้นอยู่กับว่าเราเขียนกราฟอะไร ถ้าเป็นกราฟ เอส ที ความเร็วคงที่แปลว่าระยะทางเพิ่มขึ้นอย่างสม่ำเสมอถ้าเป็นกราฟ เอส ที นะ หน้าตาแบบนี้จะเรียกว่ากราฟความเร็วคงที่ได้เหมือนกัน ถ้าเป็นกราฟ วี ที V คือความเร็วความเร็วคงที่ก็คือเป็นเส้นแนวนอนอย่างนี้ถ้าเป็นกราฟ วี ที ถ้าเป็นกราฟ เอ ที คือกราฟความเร่งความเร็วคงที่แปลว่าไม่เร่งไม่เร่งคือความความเร่งเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นถ้ามีคนถามลูกว่ากราฟความเร็วคงที่เป็นแบบไหนต้องถามเขากลับด้วยว่าเอากราฟอะไรก่อนถ้ากราฟ เอส ที ต้องเป็นอย่างนี้ถึงเรียกว่าความเร็วคงที่ถ้ากราฟ วี ที ต้องเป็นแนวนอนถึงเรียกว่าความเร็วคงที่ถ้ากราฟ เอ ที ต้องอยู่ที่เส้นตรงนี้เลยถึงเรียกว่าความเร็วคงที่ เพราะคำว่าความเร็วคงที่มันแปลได้สามความหมายหนึ่งระยะทางเพิ่มขึ้นอย่างสม่ำเสมอก็ได้ ความเร็วคงที่ตรงๆก็ได้ความเร็วคงที่แปลว่าไม่เร่งไม่เร่งคือความเร่งเป็นศูนย์ก็ได้เพราะฉะนั้นสามอันนี้ถูกหมดเลยครับลูกต้องไปดูว่าช้อยข้อไหนใกล้เคียงสามอันนี้ที่สุด ซึ่งในช้อยเนี่ยจะเป็นกราฟ เอส ที คือกลุ่มนี้ นะครับตอบข้อ ข้อสองครับตอบข้อสองนะครับตอบข้อสองแต่บางคนบอกพี่แป๊กเดี๋ยวมันไปเริ่มตรงนี้ไม่เป็นไรครับเราถือว่าเป็นระยะทางเพิ่มขึ้นอย่างสม่ำเสมอเหมือนกันเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อสองนะครับหน้าห้าสิบเอ็ดตรงนี้คือคำว่ากราฟความเร็วคงที่หมดเลยนี่ต้องจำแม่นๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ถ้าจดเสร็จแล้วดูหน้าถัดไปครับหน้าห้าสิบสองนะจดไม่ทันก็พอสไว้นะครับ เอาละดูหน้าห้าสิบสอง นะครับ ห้าสิบสองโอ้เห็นไหมข้อสอบออกซ้ำๆนะครับพวกนี้ไม่ใช่ครูแป๊กตั้งขึ้นมาเองนะโจทย์เนี่ยพวกนี้คือข้อสอบมันออกจริงๆครูแป๊กก็เอามาให้ลูกดูว่ามันออกแบบไหนนะครับกราฟในข้อใด วัตถุเคลื่อนที่ใน เส้นเส้นเดียวกันแปลเป็นแปลเป็นไทยว่ากราฟข้อไหนตีความหมายแล้วได้เหมือนกันหมดอ่ะ นะครับเอาล่ะมาดูข้อหนึ่งก่อน ข้อหนึ่งเนี่ยให้กราฟ เอส ที แบบนี้ ถ้ากราฟ เอส ที แบบนี้เนี่ย กราฟ วี ที ต้องเป็นยังไงจำได้ไหมที่เขียนหน้าเมื่อตะกี้อ่ะเมื่อตะกี้เลย กราฟ เอส ที S คือระยะทางนะครับ อย่างนี้เรียกว่าระยะเพิ่มขึ้นอย่างสม่ำเสมอ ถ้าระยะเพิ่มขึ้นอย่างสม่ำเสมอแปลว่าอะไรครับ แปลว่าความเร็วคงที่ครับ ถ้าความเร็วคงที่ต้องเป็นแนวนอนแบบนี้ครับ เหมือนหน้าเมื่อกี้เป๊ะเลยนะครับ แสดงว่าไอ้เส้นที่เขาให้มานี่มันผิดครับ มันผิดครับ ไอ้เส้นนี้ผิดของที่ถูกต้องต้องแบบนี้ครับ แล้วถ้าความเร็วคงที่แสดงว่ามันไม่เร่งครับ ถ้าไม่เร่งก็คือความเร่งเป็นศูนย์ครับ ก็คือแบบนี้ครับ สรุปแล้วข้อที่หนึ่งเนี่ยให้ต้นทางมาแบบนี้ แต่ให้ปลายทางสองอันนี้ไม่สอดคล้องกับต้นทาง โอเคไหมครับ ก็เลยผิด เพราะเขาถามว่าข้อไหนสอดคล้อง ข้อที่สอดคล้องคือข้อที่สองครับ เดี๋ยวขอย่อนิดนึงนะครับ ข้อที่สอดคล้องคือข้อที่สองครับ เพราะแบบนี้เรียกว่าระยะทางเพิ่มขึ้น แต่เป็นการเพิ่มแบบเส้นโค้งเนี่ยมันจะเพิ่มไม่สม่ำเสมอนะครับ คือเพิ่มเป็นตัวเลขที่มากมากขึ้นแบบไม่เท่ากันน่ะ ถ้าเพิ่มสม่ำเสมอแปลว่าหนึ่งวิเพิ่มห้า สองวิเพิ่มสิบ สามวิเป็นสิบห้าบวกเท่าๆกันน่ะ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้มันจะต่อวินาทีต่อวินาทีเนี่ยมันจะบวกไม่เท่ากัน มันเลยเป็นเส้นโค้ง ถ้าเมื่อไหร่ระยะทางเพิ่มขึ้นแต่ไม่สม่ำเสมอนะครับ เพิ่มไม่สม่ำเสมอ ตรงนี้อาจจะเขียนเพิ่มว่าเพิ่มขึ้นแล้วก็ไม่สม่ำเสมอก็ได้นะถ้าเพิ่มไม่สม่ำเสมอแปลว่าความเร็วไม่ได้คงที่ครับ ถ้าระยะทางเพิ่มไม่สม่ำเสมอแปลว่าความเร็วมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งความเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จะเรียกว่าเร่งคงที่นะครับ เพราะฉะนั้นสองสายนี้สำคัญมาก ข้อสอบถามซ้ำไปซ้ำมาบ่อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องจำให้ได้ด้วย นี่ในหน้าที่ ห้าสิบสอง นะครับ ก็พี่แป๊กคิดว่าเรื่องกราฟ เอส ที วี ที เนี่ย ความรู้เท่านี้น่าจะ น่าจะเพียงพอนะ ถามว่าพี่แป๊กมียากกว่านี้ไหมมี เรียนฟิสิกส์เต็มเหนียวได้กว่านี้ไหมได้ แต่พี่แป๊กเอาที่ต้องใช้ พี่แป๊กเป็นคนที่สอนฟิสิกส์เคมีชีวะในระดับม.ต้นเนี่ย ไม่ได้ยกม.ปลายมาตั้งแล้วก็บังคับให้ลูกรู้ทั้งหมด เพราะสุดท้ายแล้วลูกจะจับอะไรไม่ติดเลย พี่แป๊กจะเอาเฉพาะที่มันต้องใช้เป็นหลักนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็คือคลิปที่เกี่ยวกับกราฟ เอส ที วี ที เป็นหลัก โอเคนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปค่อยดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายละนะครับ